การละกามราคะคืออะไรการละกามราคะในทางพุทธศาสนาหมายถึงการลดละเลิกหรือขจัดความกำหนัดยินดีในกามคุณทั้ง5อันได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ทำให้จิตใจติดข้องผูกพันและเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์การละกามราคะไม่ใช่แค่การงดเว้นการเสพกามทางกายเท่านั้นแต่รวมถึงการจัดการกับความคิดความรู้สึกและจิตใจที่ติดข้องอยู่กับความสุขทางโลกเหล่านี้ด้วยการละกามราคะทำได้อย่างไรการละกามราคะเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องโดยมีแนวทางหลักๆดังนี้ 1. การพิจารณาความไม่เที่ยงและโทษของกามพิจารณาให้เห็นว่ากามคุณทั้งหลายไม่เที่ยงแท้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่คงอยู่ตลอดไปมีความแปรปรวนเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงการยึดติดในสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความผิดหวังเสียใจและทุกข์ใจในที่สุดดอกจันพิจารณากายคตาสติพิจารณาร่างกายของเราและผู้อื่นว่าเป็นสิ่งปฏิกูลไม่สะอาดมีส่วนประกอบต่างๆที่น่ารังเกียจเพื่อลดความกำหนัดในรูปกายดอกจันพิจารณาอสุภกรรมฐานการมองเห็นซากศพในสภาพต่างๆเพื่อให้เห็นความไม่จีรังของร่างกายและความจริงของชีวิต 2. การฝึกสติและสมาธิการฝึกสติและสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบมีกำลังและสามารถรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ดอกจันเจริญเมตตาแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งปวงรวมถึงตนเองเพื่อลดความปรารถนาในสิ่งต่างๆและเพิ่มความกรุณาในจิตใจดอกจันฝึกอานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าออกเพื่อให้จิตใจตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันและไม่ฟุ้งซ่านไปกับอารมณ์กามราคะดอกจันวิปัสสนาการเจริญปัญญาเพื่อเห็นความจริงของสิ่งต่างๆตามสภาพที่เป็นจริงไม่ใช่ตามที่กิเลสปรุงแต่ง 3. การลดละเลิกจากปัจจัยภายนอกลดการกระตุ้นจากสิ่งเร้าภายนอกที่ทำให้เกิดความกำหนัดยินดีดอกจันการสำรวมอินทรีย์ระมัดระวังการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจไม่ให้ถูกกิเลสครอบงำเมื่อกระทบกับอารมณ์ดอกจันการคบกัลยาณมิตรคบหาผู้ที่มีศีลธรรมมีความประพฤติดีและชักชวนกันไปในทางที่ถูกที่ควรดอกจันการอยู่โดดเดี่ยวในบางโอกาสการปลีกวิเวกจากหมู่คณะจะช่วยให้จิตใจสงบและไม่ถูกสิ่งเร้าภายนอกรบกวน 4. การรักษาศีลการรักษาศีล5โดยเฉพาะศีลข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีจะช่วยควบคุมความประพฤติทางกายและวาจาให้เหมาะสมไม่ล่วงละเมิดในกามประโยชน์ขององค์การละกามราคะการละกามราคะเป็นหัวใจสำคัญขององค์การดำเนินชีวิตในทางพุทธศาสนาและนำมาซึ่งประโยชน์มากมายเช่นดอกจันความสงบทางใจ จิตใจไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวายอยู่กับความปรารถนาในกามดอกจันความสุขที่แท้จริง พบความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ดอกจันการพัฒนาปัญญา มีสติและปัญญาที่เฉียบคมสามารถมองเห็นความจริงของชีวิตดอกจันการหลุดพ้นจากทุกข์ เป็นหนทางนำไปสู่การบรรลุนิพพาน การละกามราคะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ด้วยความเพียรพยายามและความเข้าใจที่ถูกต้อง หากคุณมีความสนใจในการปฏิบัติธรรมเพื่อละกามราคะเพิ่มเติม สามารถศึกษาจากพระไตรปิฎกหรือปรึกษาครูบาอาจารย์ผู้รู้ได้ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการละกามราคะ หรือเรื่องอื่นๆในทางพุทธศาสนาไหม ไม่เชิงทั้งหมดว่ากามราคะคือราคะที่อาศัยกายหยาบอย่างเดียวค่ะแต่มีความเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้ง และมักจะปรากฏออกมาทางกายหยาบทำความเข้าใจ ราคะ และกามราคะ ก่อนอื่นเรามาแยกความหมายของ ราคะ และกามราคะ กันก่อน ดอกจันราคะ หมายถึงความกำหนัดยินดี ความติดใจ ความพอใจ ความย้อมใจติดอยู่ในอารมณ์ต่างๆ เป็นกิเลสประเภทหนึ่งที่ทำให้จิตใจติดข้อง ผูกพันและเป็นอกุศลมูล รากเหง้าของอกุศล ที่สำคัญตัวหนึ่งดอกจันกามราคะ เป็นราคะชนิดหนึ่งที่เจาะจงไปที่ กามคุณห้าได้แก่ดอกจันรูป สิ่งที่มองเห็น ดอกจันเสียง สิ่งที่ได้ยิน ดอกจันกลิ่น สิ่งที่ได้กลิ่น ดอกจันรส สิ่งที่ลิ้มรส ดอกจันโผฏฐัพพะ สิ่งที่สัมผัสทางกาย กามราคะกับกายหยาบ กามราคะเกี่ยวข้องกับกายหยาบ ร่างกาย อย่างไร ดอกจันเป็นเครื่องรับรู้กามคุณ กายหยาบของเรามีอายตนะภายนอกได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายซึ่งเป็นช่องทางในการรับรู้กามคุณทั้งห้าเมื่ออายตนะเหล่านี้ไปกระทบกับอารมณ์ที่น่าพึงพอใจ ก็จะเกิดความรู้สึกยินดีพอใจซึ่งเป็นบ่อกเกิดของกามราคะเช่นดอกจันตาเห็นรูปที่สวยงามเกิดความพอใจในรูปนั้นดอกจันกายสัมผัสสิ่งที่นุ่มนวลอบอุ่นเกิดความพอใจในสัมผัสนั้นดอกจันลิ้นลิ้มรสอาหารที่อร่อยเกิดความพอใจในรสนั้นดอกจันกามราคะแสดงออกทางกายแม้กามราคะจะเป็นสภาวะทางจิตใจแต่เมื่อเกิดขึ้นอย่างรุนแรงก็มักจะแสดงออกผ่านพฤติกรรมทางกายเช่นการแสดงความรักความต้องการทางเพศการอยากได้อยากมีสิ่งของต่างๆเพื่อตอบสนองความพอใจทางกายดอกจันความเกี่ยวโยงของกิเลสกามและวัตถุกามดอกจันกิเลสกามคือตัวกิเลสตัวความอยากความกำหนัดที่อยู่ในใจของเราดอกจันวัตถุกามคือวัตถุสิ่งของภายนอกที่น่าปรารถนาเช่นรูปสวยๆเสียงเพราะๆอาหารอร่อยๆรวมถึงร่างกายของผู้อื่นด้วยกามราคะเป็นความกำหนัดในกิเลสกามที่มุ่งไปที่วัตถุกามนั่นเองดังนั้นสรุปได้ว่ากามราคะคือราคะ ความกำหนัดยินดีที่อาศัยการรับรู้ผ่านกายหยาบ อายตนะเพื่อเข้าถึงกามคุณห้าและมักจะแสดงออกทางกายหยาบแม้ตัวกิเลสจะอยู่ในใจแต่การรับรู้และการแสดงออกก็สัมพันธ์กับกายหยาบอย่างแยกกันได้ยากค่ะ มีอะไรที่คุณสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ การละกามราคะหนทางสู่ความสงบภายในในทางพุทธศาสนาการละกามราคะคือหัวใจสำคัญขององค์การดำเนินชีวิตที่มุ่งสู่ความพ้นทุกข์ มันคือการลดละเลิกหรือขจัดความกำหนัดยินดีในกามคุณทั้งห้าได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ทำให้จิตใจของเราติดข้องผูกพันและกลายเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ระทมต่างๆ การละกามราคะไม่ได้จำกัดอยู่แค่การงดเว้นการเสพกามทางกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการจัดการกับความคิด ความรู้สึกและจิตใจที่ยังคงยึดติดอยู่กับความสุขทางโลกเหล่านี้ด้วย กามราคะคืออะไรและเกี่ยวข้องกับกายอย่างไร ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า ราคะ และกามราคะ กันก่อนดอกจันราคะโดยรวมหมายถึงความกำหนัดยินดีความติดใจความพอใจหรือความย้อมใจให้ติดอยู่ในอารมณ์ต่างๆ มันเป็นหนึ่งในกิเลสสำคัญที่ผูกมัดจิตใจเราไว้กับภพภูมิ เป็นรากเหง้าของอกุศลดอกจันส่วนกามราคะเป็นราคะประเภทหนึ่งที่เจาะจงไปที่กามคุณห้าซึ่งได้แก่รูป สิ่งที่มองเห็น เสียง สิ่งที่ได้ยิน กลิ่น สิ่งที่ได้กลิ่น รส สิ่งที่ลิ้มรส และโผฏฐัพพะ สิ่งที่สัมผัสทางกาย แม้ว่ากามราคะจะเป็นสภาวะทางจิตใจ แต่ก็มีความเกี่ยวพันกับร่างกายของเราอย่างแยกกันได้ยาก เพราะร่างกายคือเครื่องมือในการรับรู้กามคุณเหล่านี้ดอกจันกายเป็นเครื่องรับรู้กามคุณ ร่างกายของเรามีอายตนะภายนอกได้แก่ตาหูจมูกลิ้นและกายซึ่งทำหน้าที่เป็นช่องทางในการรับรู้กามคุณทั้งห้าเมื่ออายตนะเหล่านี้ไปกระทบกับสิ่งที่น่าพึงพอใจ ก็จะเกิดความรู้สึกยินดีพอใจขึ้นในจิตใจนำไปสู่กามราคะเช่นดวงตาเห็นรูปที่สวยงามร่างกายสัมผัสสิ่งที่นุ่มนวลหรือลิ้นลิ้มรสอาหารอันโอชะความพอใจเหล่านี้ล้วนเป็นบ่อกเกิดของกามราคะดอกจันกามราคะแสดงออกทางกาย แม้ตัวกามราคะจะอยู่ในใจแต่เมื่อมันรุนแรงขึ้นก็มักจะแสดงออกผ่านพฤติกรรมทางกาย เช่นการแสดงความรักความปรารถนาทางเพศ หรือความอยากได้อยากมีสิ่งของต่างๆ เพื่อตอบสนองความพอใจทางกายดอกจันกิเลสกามและวัตถุกาม ในทางพุทธศาสนาเราแบ่งกามออกเป็นสองส่วนคือกิเลสกามซึ่งหมายถึงตัวกิเลสตัวความอยากความกำหนัดที่อยู่ในใจ และวัตถุกามซึ่งคือวัตถุสิ่งของภายนอกที่น่าปรารถนา เช่นรูปสวยเสียงเพราะอาหารอร่อยรวมถึงร่างกายของผู้อื่นด้วยกามราคะจึงเป็นความกำหนัดในกิเลสกามที่มุ่งไปที่วัตถุกามนั่นเอง ดังนั้นสรุปได้ว่ากามราคะคือความกำหนัดยินดีที่อาศัยการรับรู้ผ่านร่างกาย อายตนะเพื่อเข้าถึงกามคุณทั้งห้าและมักจะแสดงออกทางพฤติกรรมทางกาย แม้ตัวกิเลสจะอยู่ในจิตใจแต่การรับรู้และการแสดงออกก็สัมพันธ์กับร่างกายอย่างแยกกันได้ยาก แนวทางปฏิบัติเพื่อละกามราคะการละกามราคะเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง โดยมีแนวทางหลักๆ ดังนี้ดอกจันการพิจารณาความไม่เที่ยงและโทษของกาม เราต้องมองเห็นว่ากามคุณทั้งหลายไม่เที่ยงแท้ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่คงอยู่ตลอดไปมีความแปรปรวนเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงการยึดติดในสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความผิดหวัง เสียใจและความทุกข์ในที่สุดดอกจันพิจารณากายคตาสติ ฝึกพิจารณาร่างกายของเราและผู้อื่นว่าเป็นสิ่งปฏิกูล ไม่สะอาดมีส่วนประกอบต่างๆที่น่ารังเกียจเพื่อลดความกำหนัดในรูปกายดอกจันพิจารณาอสุภกรรมฐาน การมองเห็นซากศพในสภาพต่างๆ จะช่วยให้เราเห็นความไม่จีรังของร่างกายและความจริงของชีวิตดอกจันการฝึกสติและสมาธิ การฝึกสติและสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบ มีพลังและสามารถรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ดอกจันเจริญเมตตา แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งปวง รวมถึงตนเองเพื่อลดความปรารถนาในสิ่งต่างๆ และเพิ่มความกรุณาในจิตใจดอกจันฝึกอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออกเพื่อให้จิตใจตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันและไม่ฟุ้งซ่านไปกับอารมณ์กามราคะดอกจันวิปัสสนา เจริญปัญญาเพื่อเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ตามสภาพที่เป็นจริงไม่ใช่ตามที่กิเลสปรุงแต่งดอกจันการลดละเลิกจากปัจจัยภายนอก ลดการกระตุ้นจากสิ่งเร้าภายนอกที่ทำให้เกิดความกำหนัดยินดีดอกจันการสำรวมอินทรีย์ ระมัดระวังการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจไม่ให้ถูกกิเลสครอบงำเมื่อกระทบกับอารมณ์ดอกจันการคบกัลยาณมิตร คบหาผู้ที่มีศีลธรรมมีความประพฤติดีและชักชวนกันไปในทางที่ถูกที่ควรดอกจันการอยู่โดดเดี่ยว ในบางโอกาสการปลีกวิเวกจากหมู่คณะจะช่วยให้จิตใจสงบและไม่ถูกสิ่งเร้าภายนอกรบกวนดอกจันการรักษาศีล การรักษาศีลห้าโดยเฉพาะศีลข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี จะช่วยควบคุมความประพฤติทางกายและวาจาให้เหมาะสม ไม่ล่วงละเมิดในการประโยชน์ขององค์การละกามราคะการละกามราคะเป็นหนทางที่นำมาซึ่งประโยชน์มากมายในชีวิตของเรา เช่นดอกจันความสงบทางใจ จิตใจไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวายอยู่กับความปรารถนาในกามดอกจันความสุขที่แท้จริง พบความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ดอกจันการพัฒนาปัญญา มีสติและปัญญาที่เฉียบคมสามารถมองเห็นความจริงของชีวิตดอกจันการหลุดพ้นจากทุกข์ เป็นหนทางนำไปสู่การบรรลุนิพพาน การละกามราคะอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ด้วยความเพียรพยายามและความเข้าใจที่ถูกต้อง หากคุณมีความสนใจในการปฏิบัติธรรมเพื่อละกามราคะเพิ่มเติม สามารถศึกษาจากพระไตรปิฎกหรือปรึกษาครูบาอาจารย์ผู้รู้ได้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตสู่ความสงบที่แท้จริง มีอะไรที่คุณอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการละกามราคะ หรือเรื่องอื่น ๆ ในทางพุทธศาสนาไหมคะ